สวัสดีครับ ผมณตรัย Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิป อ่านแม่สูตรคูณนั่นเองครับ เนื่องจากว่าผมท่องแม่สองได้คล่องแล้ว วันนี้ ผมจะมาท่องแม่ห้าเออไม่ใช่ พูดผิดขอโทษนะครับ ผมจะมาท่องแม่สามถึงแม่ห้าให้ทุกคนฟังกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มท่องกันเลยครับ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สาม สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้าสามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสองเป็นสามสิบหก คราวนี้ไปแม่สี่แล้วนะครับทุกคน สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้า สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่ สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบ ห้าห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าแปดสี่สิบ ห้าเก้าสี่สิบห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบ แค่นี้นะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะมาท่อง แม่หกถึงแม่สิบสองให้ทุกคนฟังกันนะครับ เนื่องเนื่องจากว่าผมจะขึ้นป หนึ่งแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องอ่านแม่สูตรคูณนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นป หนึ่งแล้วอ่ะ ทุกคนจะต้องได้เรียนวิชาแม่สูตรคูณด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอ่านแม่สูตรคูณเป็น คอมเมนต์มาด้านล่างโทรศัพท์นะครับ เฉพาะโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดพวก iPad อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ คอมเมนต์ได้แต่โทรศัพท์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และแล้วผมจะลงคลิปทุกอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พฤหัส ศุกร์ เสาร์ นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ